กายขอตัวขึ้นไปพักก่อนนะครับ
อืม ก็เป็นอะไรของเขานะ
เขาคงทำตัวไม่ถูกมั้งครับ ที่เห็นผมขอคุณแต่งงาน
มันก็อาจจะเซอร์ไพรส์เกินไปสำหรับเขา แต่ที่จริงแล้วเราคบกันเขาก็เห็นอยู่นะ เดี๋ยวลินขอตัวไปคุยกับลูกก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ถ้าได้ความยังไงก็บอกผมด้วยนะ งั้นผมกลับก่อน คุณจะได้มีเวลาอยู่กับลูกอย่างเต็มที่หน่อย
ขอบคุณนะคะ วันนี้ลินมีความสุขมากเลย
ผมก็มีความสุขมาก รู้ไหม ผมกลับก่อนแล้ว คุณลิน แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ กาย กายเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เปล่าครับ
แม่ไม่สบายใจเลยเห็นลูกเป็นอย่างเงี้ย กายไม่โอเคใช่ไหมที่แม่จะแต่งงานกับนักก๊อต กายมีอะไรก็พูดกับแม่ได้นะลูก
กายก็แค่ กังวลแหละแม่ กายไม่รู้ว่าพอเขาแต่งงานกับแม่แล้วอ่ะ เขาจะมาทำตัวเหมือนกับเป็นพ่อกายหรือเปล่า แล้วกายต้องเรียกเขาว่าพ่อไหม หรือว่าต้องทำตัวยังไงกับเขาอ่ะ ก็แค่นั้นแหละแม่
โถ ก็ทำตัวเหมือนเดิมนั่นแหละลูก ก็เรียกนักก๊อตเหมือนเดิม เคยเป็นยังไงกับเขา ก็เป็นเหมือนเดิมนะลูกนะ
โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละครับที่กายไม่แน่ใจ
ที่แม่ตัดสินใจแต่งงานกับนักก๊อตอะ ก็เพราะว่าแม่เห็นเขาเป็นคนดี แล้วเขาก็ช่วยเหลือดูแลเรามาโดยตลอด แถมกายกับเขายังเข้ากันได้ดีอีก มันก็คงไม่เป็นปัญหา ถ้าแม่อยากจะเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง กับคนที่แม่รัก และคนที่เขารักแม่
แม่รักใครอ่ะ กายก็รักด้วย
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอน